สาเหตุที่กรมอุตุนิยมวิทยาต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าพายุลูกนี้เป็นพายุที่ ค่อนข้างรุนแรง ที่เราได้มียกระดับเป็นศูนย์ขึ้นมาชั่วคราวเนี่ยเพราะว่าเราคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้มันเข้าถึงประเทศไทยเราตรงๆเลยเพื่อจะได้รับมือกับน้ำ ที่มาเป็นจำนวนมากในช่วงนี้ ทำไมอยากได้ SMS เหรอพี่เฉยๆว่ะประเด็น pain point คนไม่ใช่คนไม่รู้นะหนูกำลังพูดว่าคนไม่รู้เพราะไม่มี SMS แต่ไปพี่จริงๆอ่ะชีวิตจริงพี่อ่ะที่เจอเนี่ยเขาไม่ใช่เขาไม่รู้เขารู้ว่ามีภัยพิบัติมา แต่ไม่ได้บอกเขาว่าต้องทำอย่างไร
ช่วงนี้เนี่ยเรากำลังติดตามกับสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นโนรูที่จะพัดเข้าไทยโดยตรงเร็วๆนี้อยู่ ดังนั้นค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ติดตามพายุโนรูตัวนี้ขึ้นค่ะ โดยมีคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะเป็นประธานของการจัดตั้งศูนย์นี้แล้ววันนี้ค่ะเราก็มีโอกาสอันดีที่เราจะได้สัมภาษณ์พูดคุยกับคุณชัยวุฒิค่ะในเรื่องของประเด็นว่าจะทำยังไงในการรับมือกับพายุหรือว่าภัยพิบัติอื่นๆที่นอกเหนือจากพายุก็ได้ค่ะอย่างเช่นในเรื่องของการแจ้งเตือนผ่าน SMS ค่ะมีความเป็นไปได้ไหมที่ไทยเราจะมีกระบวนการอย่างนั้นรวมไปถึงความคิดเห็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภัยพิบัติที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นและการจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาค่ะอย่างแรกเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณชัยวุฒิด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ค่ะอย่างที่เรามีพายุโนรูเข้ามาแล้วเราก็มีการแจ้งเตือนประชาชน เราก็ได้จัดตั้งศูนย์แจ้งเตือนแบบนี้ชั่วคราวขึ้นมาค่ะก็อยากจะรู้ว่า เวลาเราจัดตั้งศูนย์อย่างเงี้ยมันเป็นชั่วคราวหรือว่าพอจะมีในระยะยาวการแก้ไขในระยะยาวได้ไหมคะ
ต้องให้เข้าใจก่อนนะครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการพยากรณ์อากาศ นะก็ติดตามเรื่องปริมาณฝน พายุที่จะเข้านะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนประชาชนผ่านหน่วยงานต่างๆเช่นกระทรวงมหาดไทยหรือก็กรมชลประทานที่ทำงานด้วยกันตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยที่เราได้มียกระดับเป็นศูนย์ขึ้นมาชั่วคราวเนี่ยเพราะว่า เราคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้มันเข้า ถึงประเทศไทยเราตรงๆเลยนะครับตรงๆเลยแล้วจะมีอิทธิพล กับพื้นที่ในภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางเพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำมาเติมตรงนี้อีกเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับบวกกับในปัจจุบันก็มีร่องมรสุม คือเป็นของฤดูฝนตามปกติซึ่งก็ทำให้ฝนตกหนักอยู่แล้วเราก็น่วมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้อง ตั้งเป็นศูนย์เตือนภัยเรื่องพายุเพื่อจะได้ ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนในการ ระมัดระวังปรับตัวเพื่อรับมือกับน้ำ ที่มาเป็นจำนวนมากในช่วงนี้
เวลาเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันฝนตกหนักอะไรเงี้ยค่ะทางกรมอุตุจะมีการแจ้งล่วงหน้าแก่ประชาชน3ชั่วโมงล่วงหน้าอยู่แล้ว
มันพอจะมีแนวทางที่เป็นไปได้มากกว่านี้ไหมคะที่จะแจ้งไปถึงตัวบุคคลของประชาชนได้ง่ายๆอย่างเช่นเหมือนต่างประเทศเขาก็มีการส่ง SMS อะไรเงี้ยแจ้งเตือนเข้าไปสู่ประชาชนเลยค่ะในประเทศไทยของเราพอจะมีแผนหรือว่ามีแนวทางในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ทำไมอยากได้ SMS เหรอพี่เฉยๆว่ะประเด็น pain point คนไม่ใช่คนไม่รู้นะหนูกำลังพูดว่าคนไม่รู้เพราะไม่มี SMS แต่ไปพี่จริงๆอ่ะชีวิตจริงพี่อ่ะที่เจอเนี่ยเขาไม่ใช่เขาไม่รู้เขารู้ว่ามีภัยพิบัติมา แต่ไม่ได้บอกเขาว่าต้องทำอย่างไร คือเรื่องนี้ก็จะมีคนพูดคุยกันอยู่นะผมทราบว่าทางกสทช.แล้วก็ผู้ให้บริการมือถือเนี่ยก็พูดคุยเรื่องนี้อยู่ว่าจะเอาข้อมูลนี้ไปแจ้งเตือนนะครับซึ่งผมกำลังประสานงานอยู่เดี๋ยวก็จะส่งข่าวไปทีกันนะว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยระบบเราก็ใช้ เครือข่ายของท้องถิ่นนะกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเนี่ยให้ระมัดระวังอยู่แล้วแล้วก็ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับเช่น Facebook หรือว่าออกข่าวออนไลน์ต่างๆในการแจ้งเตือนประชาชนซึ่งผมว่าก็ยังพอไปได้อยู่นะแต่เราก็ไม่ happy หรอกผมคิดว่ามันควรจะมีเรื่องของการแจ้งเตือนที่ไปถึงตัวบุคคลจริงๆนะครับก็จะพัฒนาระบบนี้ต่อไปนะ
ถ้าเทียบกับอดีตกับปัจจุบันเนี่ยทางกรมอุตุหรือว่าการจัดตั้งศูนย์แจ้งเตือนอย่างเงี้ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมมากไหม
โอ้ต้องดีขึ้นสิวันนี้เราใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาในการพยากรณ์อากาศใช่ไหมมีระบบคอมพิวเตอร์นะมีการตรวจวัดอากาศแบบใหม่
อืม อืม
มีเรดาร์ที่จะส่องไปที่ปริมาณเมฆแล้วพอจะพยากรณ์คาดการณ์ได้ว่าเมฆที่วิ่งมาเนี่ย ก้อนใหญ่ก็ฝนตกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะพยากรณ์อากาศได้ระดับหนึ่ง
อืม
แล้วทำให้วันนี้ความแม่นยำของข้อมูลดีขึ้นนะครับ
โอเคค่ะงั้นก็ขอคาดหวังกับ SMS นะคะว่าหวังว่ามันจะมีได้ในการเตือนภัยพิบัติให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
ได้ ก็ช่วยกันเรียกร้องดิบอกให้ช่วยกันเรียกร้องหน่อยสื่อมวลชนครับเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องของโอเปอเรเตอร์เขาต้องมาช่วยกันด้วยโอ
ได้เลยค่ะ
อืม
เปอเรเตอร์ก็คือพวกค่ายมือถือนะมาร่วมทำงานร่วมกัน แล้วก็กสทช.เนี่ยก็ต้องมาคุยกัน
อืม
เหมือนที่ก่อนที่จัดระเบียบสายลงดินเนี่ยก็ต้องคุยกัน ก็ต้องใช้ความร่วมมือจากทุกๆส่วนนะเพราะมันมีเรื่องของเอกชนเข้ามาเกี่ยวด้วยมันไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียว
คิดเห็นยังไงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมว่ามันเกี่ยวข้องกับการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศไหมคะแล้วถ้าเทียบกับอดีตของไทยกับปัจจุบันเนี่ยมันรุนแรงขึ้นไหมในมุมของท่านนะคะ
คือถ้าพูดทางวิทยาศาสตร์นะผมว่าก็มีการวัดนะอุณหภูมิโลกมันสูงขึ้นจริง ปริมาณฝนก็ในบางปีก็สูงในบางปีก็แล้งมากก็ปกติคือความแปรปรวนในระหว่างฤดูกาลมันรุนแรงขึ้นอันนี้เป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์นะแต่สำหรับ ในการใช้ชีวิตเราเนี่ยผมว่า อยากให้เราเข้าใจด้วยว่าวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ลุ่มเป็นส่วนใหญ่อยู่ริมแม่น้ำเพียงแต่วันนี้ เราเอาเมืองมาอยู่ ในพื้นที่ที่เคยน้ำท่วม แล้วเราก็ทำระบบชลประทานระบบระบายน้ำนะซึ่งระบบเนี่ยมันอาจจะไม่พอการรองรับ การเจริญเติบโตของเมืองนะครับทำให้เราเห็นอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยที่ลาดกระบังน้ำท่วมอย่างเงี้ยก็คือปกติน้ำมันควรจะไหลไปตามแผ่นดินใช่ไหมตามทุ่งตามอะไรออกทะเลไป เรามีนิคมอุตสาหกรรมมีบ้านจัดสรรมีชุมชนใหม่ๆเกิดขึ้น ท่อระบายน้ำเราพอไหมระบบระบายน้ำเราต้องทำอย่างไรเพื่อรองรับกับสิ่งเหล่านี้ เนี่ยที่สิ่งแรกคือมนุษย์มันเปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนที่อยู่ ทำให้การระบายน้ำตามธรรมชาติมันเปลี่ยนไปอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องแก้ไขกับอีกส่วนหนึ่งที่พี่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลก็ตระหนักก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาโลกร้อนนะฮะ เราก็มีนโยบายสำคัญที่เรียกว่า BCG Model Bio Circular Green เรากำลังเริ่มนโยบายนี้แล้วนะครับ สองก็คือเราก็ได้ไปประชุมเรื่อง โลกร้อนที่สกอตแลนด์ใช่ไหมก็เราก็ commit ไปแล้วว่าเราจะ zero carbon ซึ่งวันนี้หลายประเทศในยุโรปหรือในอเมริกาเขาก็ commit เรื่องนี้แล้วเขาก็ทำนะ อย่างผมเองได้คุยกับ บริษัทเอกชนหลายรายที่จะมาลงทุนในเมืองไทย เช่นทำ Data Center ซึ่งพวกนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะ คือเขาก็บอกว่าไฟฟ้าที่เขาใช้เนี่ยต้องเป็นไฟฟ้าจาก renewable energy นะ ไม่ใช่ไฟฟ้าจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ซึ่งก็ทำให้อย่างเงี้ยนโยบายพวกนี้มันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้า ที่จะผลิตคาร์บอน จากการเผาไหม้เนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงไป โรงไฟฟ้าสมัยใหม่ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าที่เกิดจาก renewable energy ซึ่งมันจะทำให้ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและทำให้สุดท้ายเราก็จะ carbon neutral ได้ภายใน เป้าหมายที่เรากำหนดเพื่อ save the world นะ
คิดว่าการ action ของรัฐบาลเราและทั่วโลกเนี่ย ทันกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันกำลังทวีความรุนแรงขึ้นไหมคะ
คงตอบยากนะแต่พี่มองว่ามันก็ดีกว่าไม่ทำไหมนะโลกก็มีโลกใบเดียวอะก็ต้องช่วยกันนะฮะแต่ผมคิดว่า
ดีกว่าไหม
มนุษย์เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้นะเราสร้างปัญหาไว้เราก็แก้ไปนะครับด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆวันนี้ก็เห็นเนี่ยมี solar energy อะนะ plate ที่เปลี่ยนพลังแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้าซึ่งวันนี้มันก็มีประสิทธิภาพดีขึ้นมากซึ่งก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีพอเทคโนโลยีมันดีขึ้นเราก็สามารถรักษาโลกได้ดีขึ้นใช่ไหม ก็น่าจะดีขึ้นแหละฮะไปตามเทคโนโลยีด้วย
จะทำยังไงให้พวกเขาเนี่ยมั่นใจในการทำงานของรัฐว่ารัฐเนี่ยกำลังทำให้มันดีขึ้นอยู่แล้วทั้งในเรื่องของการหาแนวทาง SMS ในการแจ้งเตือนประชาชนในเรื่องของการกระจายข่าวสารด้านภัยพิบัติให้ประชาชนรู้ล่วงหน้าเร็วขึ้น แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
ผมก็อยากจะเล่าฟังว่าวันนี้ก็อยากให้เห็นว่าเราก็มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการเตือนภัยนะอยู่แล้วซึ่งเราก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการเตือนแล้วก็ในการ แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนผมอยากให้ความเชื่อมั่นว่าเรามีระบบที่ดีในการ forecast พยากรณ์อากาศในการแจ้งเตือนแน่นอนแต่ว่าส่วนระบบมันจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนก็เดี๋ยวเราจะคุยทีนะแต่ละประเทศมันก็จะมีรูปแบบของแต่ละประเทศที่เขาเหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ แล้วก็แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ประชาชนรู้นะส่วนหนึ่งก็มาจากสื่อมวลชนเนี่ยช่วยได้เยอะสื่อออนไลน์สื่อออฟไลน์ทีวีวิทยุนะช่วยกัน ให้ข้อมูลประชาชนอันนี้ได้ผลมาก แต่ที่สำคัญที่สุดก็อยากให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลก็ ทันสมัย เข้าใจว่าทันสมัยไหม Thailand 4.0 เนี่ยนโยบายรัฐบาลนี่เลยนะเอาเทคโนโลยีดิจิตอลสมัยใหม่มาใช้ในการปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นให้ทันสมัยให้ประชาชนก็สะดวกสบายขึ้นวันนี้อยู่ที่คนไทยเนี่ยแหละ เอารากฐานโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลวางไว้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์
อืม
นี่คือเป้าหมายสูงสุดที่รัฐบาลอยากให้เกิดขึ้นนะครับ
ก็ต้องขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูลในวันนี้ด้วยและก็การสัมภาษณ์ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ